สวัสดีครับ ถ้าคุณไม่รู้จะกินอะไรนะครับ เช้าๆนะครับ ผมแนะนำที่นี่เลยนะครับ ร้านขายอาหารอีสานนะครับ ส่งตรงจากกาฬสินธุ์นะครับสำหรับร้านนี้นะครับ ก็เพิ่งมาถึงตอนตี 1นะครับนี่ผักนะครับ ผักอะไรนะครับ นี่ผักต่างๆนะครับ นี่ผักหัวหอมนะครับ หัวหอมผักติ้วนะครับ ผักติ้วนี่ผักติ้วก็มีนะครับ ผักก้านจ้องนะครับ ผักก้านจ้องนะครับ ก็มีมาให้รับประทานนะครับ เนี่ยก็นี่เลย ส้มผักเสี้ยนนะครับ ส้มผักเสี้ยนนะครับนี่ที่เด็ดที่เด็ดนี่ ก็มี แจ่วปลาร้าบองนะครับนี่ ดูหลากหลายนะครับ หลากหลายนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่ครับ นี่ก็เป็นหน่อไม้ต้มนะครับ หน่อไม้ต้มนะครับ นี่หมักเงี้ยวครับหมักเงี้ยวนี่บักเงี้ยวนะครับบักเงี้ยว ข้างล่างก็เป็นบักคอนะครับ นี่อันนี้เขาเรียกบักคอครับ บักคอ น่าจะเปรี้ยวเห็นแล้วเปรี้ยวเข็ดฟันนะครับ นี่ ส้มปลานี่ปลาแห้งนะครับปลาแห้ง เราจะมีตั๊กแตนทอดนะครับ อันนี้ทอดเสร็จแล้วนะครับจิ้งหรีดนะครับ ดักแด้นะครับ ดักแด้ ก็นี่เป็นไข่เป็ดนะครับ นี่ไข่มดแดงนะครับ ไข่มดแดง มาอย่างนี้เลยไข่มดแดงก็ขีดละ70นะครับ ไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านนี่ไก่บ้าน แล้วก็ ไข่อันนี้แม่เป้งนะครับ แม่เป้งนะครับ แม่เป้ง แมงจีนูนนะครับ จีนูนนี่อันนี้จีนูนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาส้มนะครับ ปลาส้มอันนี้หมกฮวกนะครับ หมกฮวกไอ้ฮวกสดนะครับ ยังไม่ห่อนี่ไข่ผำนะครับ ไข่ผำนะครับ นี่ อันนี้ก็เห็ดขอนนะครับ เห็ดขอน ที่เห็นข้างบน เน้นแล้วก็อันนี้นะครับ เห็ดไข่นะครับ อันนี้เห็ดไข่ด้วย เห็ดไข่ไม่รู้ <laughs> นี่ มาแต่เช้านะครับ ต้องมาแต่เช้านะครับ ของนี่ขายตั้งแต่ตี 5นะครับตี 5นะครับ ตอนนี้ก็ยังเรียงไม่เสร็จนะครับเรียงไม่เสร็จ นี่ที่เทอยู่นี่คือเห็ดเผาะนะครับ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะนี่ก็ขีดละ50 บาทนะครับ ขีดละ50 บาทนะครับ มีทั้งเห็ดเผาะหนังนะครับ เห็ดเผาะฝ้ายนะครับ เห็ดเผาะฝ้ายด้วยนะครับ อันนี้หน่อไม้นะครับ หน่อไม้ นี่สำหรับหน่อไม้นะครับ ก็มีหลายชนิดครับ หน่อไม้บงนะครับ หน่อไม้บง นี่ดูชัดๆนะครับ เห็ดเผาะนะครับ เห็ดเผาะหนังนะครับนะสีน้ำตาลอันนี้เผาะฝ้ายนะครับ ข้างบนก็เป็นเห็ดขมนะครับ เห็ดขมนะครับ เขียดนะครับ เขียดจานานะครับ เขียดจานานะครับ นี่ไม่ใช่เขียดหมูนานะครับ อันนี้เขาเรียกเขียดจานา เห็ดนะครับ เห็ดขอนนะครับ โอ้ เห็นแล้วก็ น้ำลายไหลนะครับ เลือกไม่ถูกเลยว่าอยากกินอะไรนะครับ นี่ สามารถ มาซื้อหากันได้นะครับ ไม่แพงนะไม่แพง นี่ไข่มดแดงก็ ขีดละ70นะไข่มดแดงนี่ขีดละ70นะครับ ก็มีอะไรอีกอะ มีอาหารสำเร็จหมักงหมักแงวนะครับ มะม่วงแก้วนะครับมะม่วงแก้วนะครับ ของเต็มเลยครับเยอะมากนะครับกระท้อนนะครับ บักต้องบักต้อง บักต้องก็มี นี่ครับข้าวนี่ก็ นึ่งนะครับใหม่ๆเลยครับ เนี่ยจกใหม่ๆนะครับจกข้าวเหนียวนะครับ ถุงละ10 บาทนะครับข้าวเหนียวเนี่ยจกใหม่ๆเลย เห็นแล้วก็อยากกินนะครับ ก็สามารถ มา ซื้อหากันได้นะครับ อยู่ที่ จรัญซอย3นะครับจรัญซอย3นะครับอาหารอีสานในกรุงเทพนะครับ ส่งตรงจากกาฬสินธุ์นะครับมาจากกาฬสินธุ์นะครับ พี่เขาก็ บอกว่ามาถึงตอนตีหนึ่งนะครับตอนตีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ยังจัดร้านยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จนะครับ นี่ผักต่างๆนะครับมากมายนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มทยอยขึ้นมาอย่างหนาแน่นนะครับนี่มีคนซื้อบักแงวแล้วครับ จับบักแงวไป1พวงนะครับจัดไป1พวงนะครับนี่ครับมีนงมีแหนมนะครับนี่มะเขือเทศนะครับพริกนะครับพริก ดูอันนี้ บวบนะครับบวบนะครับมะละกอก็จะเป็นมะละกอ แถวบ้านนะครับมะละกอแถวบ้านนะครับเป็นลูกเล็กๆนะครับ นี่รสชาติอร่อยนะครับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับถั่วฝักยาวใครอยากตำถั่วก็สามารถซื้อถั่ว ไปตำได้นะครับส่งตรงจากกาฬสินธุ์เลยทีเดียวเชียวนะครับ ไปดูนะครับมีใครมาซื้ออะไรกันบ้างนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลานะครับนี่ปลาลากกล้วยปลาบูนะครับกบลอกหนังนะครับปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาเนื้ออ่อน นี่ครับหน่อไม้นะครับข่านี่ข่าอ่อนๆนะครับข่าอ่อนๆเลยผักหวานนะครับอันนี้หอยจุ๊บนะครับหอยจุ๊บนะครับ หอมนะครับ ไส้กรอกนะครับนี่ หอยนะครับหอยปังนะครับหอยปังหอยนานะครับหอยนานี่ก็แกะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ อันนี้ จีซอนนะครับจีซอน จีซอนนะครับ มีประมาณ 3G นะครับ G นูน จีซอน จีลีดนะครับ ก็ มีให้ แค่ 3G นะครับยังไม่เห็น 4G เลยตอนนี้มีประมาณ 3G นะครับ G ซอน G ลีด อีก 4G ครับ G โปมนะครับ G โปม G โปมหาไม่เจอครับ G โปม นี่ก็หอยขมนี่ครับปลาดุกนานะครับปลาดุกนาเฮ้ยสีแบบน้ำตาลน้ำตาลปลาดุกนา นี่หอยนะครับ
โอ้โห
หอยปังนะครับหอยนาหอยนาหอยนาสดไม่สดดูดิไต่ออกแล้วไต่หนีนะครับ
หอยเดินไปแล้ว หอยเดินหนีแล้ว
พอดีกว่าจะขายนี่ไต่ออกหมดแล้ว นี่มีหอมแดงนะครับ ถั่วดินนี่ก็เพิ่งขุดมานะครับ นี่แม่ค้าก็เอาลงมาอีกนี่คืออะไร
ตลาด
ปลาลาดนะครับปลาลาด นี่ทุกคนปลาลาดนะครับนี่เทใหม่ๆเลย ปลาลาดมันจะใหญ่กว่าปลาหลดนะครับปลาหลดมันจะตัวเล็กนะครับอันนี้ปลาลาดนะครับไม่ใช่ปลาลาดนะครับปลาลาดนะครับ ก็ โอ้ อลังการงานสร้างนะครับ ไม่รู้จะซื้ออะไรบ้างนะครับ สำหรับเห็ดเผาะนี้ก็ขีดละ50นะครับขีดละ50นะครับไข่มดแดงก็ขีดละ70นะครับ มีให้เลือกนะครับลูกค้านี่ เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วนะครับ นี่ ให้ดูหอยอีกแล้วหอยไตหมดยังหอยใกล้ไตหมดแล้ว ก็เป็นส่งตรงจาก กาฬสินธุ์นะครับถิ่นดินดำนะครับ แกขับรถมาจากกาฬสินธุ์มาถึงเนี่ยครับอันนี้โอ้โหอึ่งไข่นะครับ อึ่งไข่นี่ก็ขีดละ50เหมือนกันนะครับจะซื้อกี่ตัวก็ได้อันนี้ก็ไข่ปลานะครับไข่ปลา ไข่ปลานวลจันทร์
เอา เอา
นี่ปลาซิวอ้าวนะครับปลาซิวอ้าว นี่ก็เป็นปลาซิวอ้าวนะครับ บรรทุงมาเลย ใครอยากเอาไปหมกนะครับนี่อันนี้ปลาเนื้ออ่อนเนี่ยดูชัดๆนะครับอึ่งไข่นะครับไข่ทุกตัวนะครับ ถ้าตัวไหนไม่ไข่สามารถนำมาเปลี่ยนได้นะครับตอนนี้อึ่งไข่นะครับ นี่ผมยังสงสัยปลาซิวอ้าวอยู่ไข่ปลานวลจันทร์นะครับ จีลีดนี่เขียดนะครับเขียดจานานะครับเขียดจานาไม่ใช่หมูนานะครับเขียดจานาครับ ก็ ข้างบนไข่ผำอันนี้จีนูนนะครับจีนูน บอกว่าจีนูนนี่มันน็อกไว้อยู่นะครับถ้ามัน สักพักหนึ่งมันจะไต่นะครับจะไต่นะครับ แม่ค้าบอก มันเดี๋ยวมันก็ฟื้นนะครับเดี๋ยวมันก็จะไต่ได้นะครับสดๆนะครับ นี่ ลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้ามาอย่างหนาแน่นนะครับข้างหลังก็จะเป็นร้านปลาท่องโกนะปลาท่องโกนะครับ คือ อาหารอีสานอยู่ใกล้กรุงเทพนะครับส่งตรงจากกาฬสินธุ์นะครับก็จะมาขายทุกวันเสาร์นะครับมาทุกวันเสาร์นะครับ ทุกวันเสาร์ช่วงเช้านะครับ เห็ดปวกก็มีนะครับเห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกก็ น่าจะมีคนซื้อไปแล้วนะครับหายากช่วงนี้หายากนะครับเห็ดปวกนะครับ ก็บรรยากาศทางร้านนะครับ แม่ค้าก็จะมาเติมเรื่อยๆนะมาเติมเรื่อยๆนะครับนี่ ไอ้ข้างล่างนะครับปลาลากกล้วยนะครับนี่ปลาลากกล้วย กับกบลอกหนังนะครับกบลอกหนังสามารถ ไปทำ รับประทานได้เลยนะครับเอาเครื่องในออกอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เห็ดเผาะนะครับเห็ดเผาะ สีดำนี่เห็ดเผาะหนังนะครับเห็ดเผาะหนังนะครับเผาะหนังนะครับ สีขาวก็จะเป็นเห็ดเผาะฝ้ายนะครับเห็ดเผาะหนังก็จะขีดละ50เห็ดเผาะฝ้าย ขีดละ30นะครับขีดละ30นะครับ นี่ ช่างเลยขายเป็นขีดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็ แพนไปแพนไปเอาดูอะไรอีก นี่ครับ มา ตอนนี้ ลูกค้าก็ซื้ออึ่งนะครับนี่ซื้ออึ่งมาแล้วซื้ออึ่งช่างเลยนะครับ3ตัวก็ขายนะครับ บอกไข่ทุกตัวนะไข่ทุกตัวอึ่งก็ขีดละ50 บาทนะครับ50 บาท นี่มะม่วงแก้วบักงงบักเงียวนะครับบักงงไม่มีนะครับมีแต่บักเงียวนะครับบักเงียว เห็นแล้วก็ซีดซาร์นะครับน้ำลายแตก สวดๆนะครับน้ำลายแตกสวดๆนะครับ ก็ นี่ไก่บ้าน นะ ไก่บ้านจริงๆนะครับมาจากบ้านเลยนะครับ พ่อค้านี่ก็ต้องโอ้แพ็คของขึ้นรถนะครับ ขึ้นมานะครับ มาจากกาฬสินธุ์เลยนะครับก็แพ็คมานะครับมาขายที่กรุงเทพนะครับ ก็ มีเยอะมากนะครับของเยอะมากนะครับ ก็ต้องไป เลือก เลยนะครับเลือกเลยนะครับ นี่ครับหยิบเลยปลาครับปลานี่เลือกปลาปลาส้มปลาส้ม ปลาส้มนะครับปลาส้ม ถึงฝนจะตกริน รินรินนะครับ ฝนตกรินริน ลูกค้าก็ยังไม่ท้อนะครับให้ดูอึ่งนะครับอึ่งตัวใหญ่มากนะครับ มันไข่ทุกตัวนะครับไข่ทุกตัวนะครับ เอาไปต้มได้เลยต้มได้เลย เห็นอึ่งแล้วก็อยากกินนะครับดูครับ ตอนนี้เริ่มคึกคักแล้วเริ่มคึกคักแล้วนี่ เห็ดก็มีหลายเห็ดนะครับมีทั้งเห็ด ขมนะครับเห็ดขอน เห็ดไข่นะครับเห็ดไข่นะครับ หน่อไม้ทั้งมีทั้งต้มแล้วก็ยังไม่ต้มนะครับ นี่ข่าอ่อนๆเอาไปต้มนะครับไปลวกนะกินกับแจ่วนะครับ น่าจะ อร่อยนะครับอันนี้อะไรครับเนี่ยอันนี้หนัง ใช่หนังไหม ใช่นะครับนี่ ภาพยนตร์โคนะครับภาพยนตร์โค หนังวัว เฮ้ยหนังวัวหนังวัว ใช่หรือเปล่า เนี่ยนี่หนังนะครับเอาไว้ใช้ ทำแกงขี้เหล็กนะครับแกงขี้เหล็กนะครับ นี่หนังต้มมาเรียบร้อยนะครับต้มมาเรียบร้อยไม่ต้องต้มนานนะครับ ก็สามารถนำไปแกงได้เลยนะครับนี่ภาพยนตร์นะครับภาพยนตร์หรือหนังนั่นเองนะครับ ภาพยนตร์วัวภาพยนตร์โคภาพยนตร์โคหนังวัว นี่ก็ถั่วดินนะครับถั่วดินเพิ่งขึ้นมาจากดินนะครับถั่วดินเลย นี่ลูกค้าก็ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับ แม่ค้าบอกของยังลงไม่หมดเลยเนี่ยขายไม่หยุดเลยนะครับ จัดไป1ตัวนะครับปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาเนื้อ ขีดละ50 บาทนะครับขีดละ50 บาท โอ้ยเอาไปทอดเลยเอาไปต้มนะครับ น่าจะอร่อยเลยนะครับ นี่ถืออะไรมาอีก อ๋ออันนี้ก็จะเป็น นี่ ใบขี้เหล็กนะครับต้มมาเรียบร้อยนะครับ นี่มาปั้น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 นะครับมาปั้นปั้นนี่ ปั้นปั้นปั้นนะครับ หนึ่งปั้นครับใส่กับภาพยนตร์วัวภาพยนตร์โคนะครับ นี่ อำนวยความสะดวกนะไม่ต้องต้มนานนะครับนี่ต้มน้ำเดือดๆนะครับ เอาภาพยนตร์โคลงไป นี่ปั้นใบขี้เหล็กนะครับโยนลงไปนะครับเสร็จนะครับปรุงใส่น้ำปลาชูรสนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยใส่ปลาร้าสักหน่อยนะครับ นี่อันนี้ น้องวัวนะครับน้องวัวก็มีนะครับมี1ถุงนะครับ วัวเพิ่งคลอดนะครับ มี1ถุงนะครับ วัวเนี่ยก็จะเป็นวัวชาวบ้านนะครับวัวชาวบ้านคลอดลูกนะครับไม่ใช่แบบว่าเป็นวัวตามวัวนมวัวฟาร์มนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นวัวจากชาวบ้านนะครับ เราก็มาแวะที่หอยก่อนนะครับไตครับไตไปหลายตัวแล้วครับเนี่ยไตออกสดจริงๆนะครับ สดจริงๆนี่ ลูกค้าก็คนละไม้คนละมือนะครับหยิบ มันก็มี ของน่าซื้อนะครับแบบว่าทุกอย่างเลยครับทุกอย่างเลยน่าซื้อมากเลยนะครับ นี่หยิบคนละกำสองกำนะครับ ผมยังเห็นอะไรก็อยากจะซื้อเลยนะครับจัดไป ไส้กรอกหมูนะครับไส้กรอกหมูนะครับไส้กรอกหมูนะครับ อยากกินได้เลยก็จะมีทอดเนื้อนะครับสามารถกินได้เลยนะครับ นี่ก็จัดไปแล้วนะครับหอยนาหอยนา ที่บ้านเรียกหอยปังนะครับหอยปัง ถ้าเอาไปกินก็จะได้ปังๆนะครับหอยปังนะครับ นี่จัดไปนะครับ นี่ พ่อค้าแม่ค้าตอนนี้ ขายแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ แล้วก็มา3คนนะครับมา3คนนะครับ มาจากกาฬสินธุ์เลยนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์นะครับ ที่จรัญซอย3นะครับจรัญซอย3นะครับ สามารถแวะมาซื้อได้นะครับ ร้านอาหารอีสานนะครับ เอามาจากภูเขาเลยทีเดียวเชียวนะครับเห็ดก็ เอามาจากภูเขานะครับไปเก็บมานะครับเห็ด ทั้งเห็ดขมเห็ดไข่ เห็ดปวกก็จะหายากหน่อยเห็ดปวกตอนนี้ฝนตกนะครับ วันนี้ได้มาน้อยนะครับ นี่ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับ ขาอ่อนๆนะไปต้มนะต้มใส่ไก่บ้านนะ หมักเงี้ยวหมักต้องนะครับ หมักม่วงนะครับหมักม่วง หมักม่วงหมักม่วง นี่เขาบอกว่านี่คืออะไรนะ นี่จีนูนจีนูนจีนูนนะครับจีนูนนะครับ นี่จีนูนสดๆนะครับแม่เป้งนะครับแม่เป้งก็มีนะครับ แม่เป้งไข่มดแดงอย่างเงี้ย ไข่ผำนะครับไข่ผำนะครับ นี่ ทั้งน้องวัวเขียดจานานะครับเขียดจานานะครับ เห็ดขมนะครับ จีลีดนะครับจีลีดนี่อันนี้จีลีดนะครับ ที่ขายดีก็นี่ครับเห็ดเผาะนะครับเห็ดเผาะ เห็ดเผาะนะครับเอาไปแกงนะครับ แบบว่าแกงแบบสะใจเลยครับนี่ได้มาขนาดนี้ก็แกงให้สะใจเลยนะครับ นี่เห็ดไข่เห็ดไข่ ไม่ใช่ว่าเห็ดไข่นะมันชื่อเห็ดนะครับไม่ใช่ว่าเห็ดไข่นะครับ เดี๋ยวก็มาตอบว่าเห็ดแม่ค้านะครับ บอกไปซื้อเห็ดไข่ให้หน่อย นี่ครับของอยู่ข้างหลังบางทีแม่ค้าก็ยังเทไม่หมดนะครับมีอะไรเหลือไหมที่ยังไม่เทมานะครับเทมานะครับ นี่ร้านเดียวนะครับร้านเดียวแบบยาวๆนะครับยาวๆนี่เอามาอีกแล้วมาเติมมาเติม อ๋อ จีนูนจีนูนนะครับจีนูนนะครับ จีนูนก็น่ากินนะครับทุกคน แกงไข่ผำนะครับนี่เห็ดมาแล้ว ย้ายมานี่เห็ดมา จะได้มาอยู่พวกเดียวกันนะครับ เห็นแล้วก็อยากกินทุกอย่างเลยตอนนี้ โดยเฉพาะอึ่งไข่นะครับยั่วๆนะครับอึ่งไข่นี้ยั่วมากเลยนะครับยั่วมากเลย ผักนี่ก็เก็บมาจากชาวบ้านเลยครับชาวบ้านนะครับ ผักก้านจ้องเนี่ยผักก้านจ้องหัวหอมนะครับ โอ้เห็นแล้วก็อยากกิน เลยทีเดียวเชียวนะครับ มีทั้ง ไส้กงไส้กรอกนะครับให้ดูนะครับลูกค้าก็แวะเวียนมาเนี่ย ใครอยากกินนะครับแกงเห็ดนะครับ ต้มไก่เสร็จแล้วนะครับแกงเห็ดนะครับ แกงเห็ดนี่ ก็สามารถกินได้เลยนะครับ ตักใส่ถุงได้เลยแกงเห็ดเรา นี่ไงครับผัก ก้านจ้องใบย่านางนะครับใบย่านางนะครับ ผักติ้วนะครับนี่ผักติ้วผักติ้ว ผักตรงผักติ้วนะครับ ผักกระแยงนะครับถั่วนะครับอันนั้นคือ อะไรนะบักอื้ออ่อนนะครับนี่หรือฟักทองอ่อนนะครับ นี่ฟักทองอ่อนมะเขือนะมะเขือ มีทั้งมะเขือธรรมดาและมะเขือที่ต้องพนมมือนะครับ คือมะเขือเทศนั่นเอง นี้จ่อมนะครับจ่อมอันนี้ แจ่วนะครับแจ่ว นี่อันนี้ข้างบนนี้แจ่วบองแจ่วบองอันนี้แจ่วบอง แจ่วบองนะครับแหนมนะครับส้มหมูส้มวัวนะครับส้มหมูส้มวัวนะครับ นี่มะเขือเทศพริกนะครับสดๆจากไร่นะครับ ดูครับทุกคน นี่หยิบคนละไม้คนละมือนะครับลูกค้านี่ครับ หน่อไม้ต้มนะครับในหน่อไม้ต้มอ่อนๆนะครับหน่อไม้แบบก็มี3แบบนะครับหน่อไม้ไร่นะครับหน่อไม้บงนะในนี่หน่อไม้บงนะครับ รสชาติก็จะไม่เหมือนกันหน่อไม้บงก็จะเป็นกรอบๆหน่อยนะครับ ซีนหลอดนะครับซีนหลอด ปลาแห้งนะครับซีนหลอดปลาแห้งนะครับ บักตรงบักต้องนะครับหยิบได้เลยนะครับทุกคนหยิบได้เลยนะครับ นี่ ตั๊กแตนทอดนี่ตั๊กแตนไข่ทุกตัวนะครับไข่ทุกตัวนะครับ ไข่เป็ดไข่มดแดงนะครับ โอ้เห็นแล้วก็หิวข้าวเลยนะครับ ซูมจีนูนอีกแล้วครับผมซูมจีนูนอีกแล้ว ก็ยืนไปเลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไรนะครับปลาบงปลาบูนะครับ ไม่ใช่ปลาบูทองนะครับปลาบูธรรมดานะครับ ถ้าปลาบูทองมาเดี๋ยวเอื้อยกับอ้ายมาตามครับมาตามหาแม่อีกนะครับ มีคนเลือกอึ่งแล้วนะครับ อึ่ง นี่ครับวัยรุ่นกินอึ่งนะครับวัยรุ่นกินอึ่งนะครับตอนนี้ก็เลือกไปแล้วนะครับกี่ตัวแล้วเนี่ย นี่ครับสำหรับวัยรุ่นกินอึ่งนะครับ ก็ทำการเลือกอึ่งนะครับไปต้มนะครับต้ม อึ่งไข่นะครับเขาบอกว่าไข่ทุกตัวถ้าตัวไหนไม่ไข่นะครับ ก็เอามาคืนได้นะครับเอามาคืนได้นะครับไม่ใช่กินไข่มาแล้วเอาตัวมาคืนนะครับ นี่วัยรุ่นต้มอึ่งนะครับ เห็นแล้วอยากกินเลยทีเดียวเชียวนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่มากอึ่งก็ขีด50 บาทนะครับขีด50 บาทนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับในช่องนายน้อย948นะครับอย่าลืมนะครับร้านนี้นะครับจรัญซอย3นะครับจรัญซอย3นะครับเปิดทุกวันเสาร์นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ